ฮามาสสุดแสบซุ่มโจมตี Merkava รถถังคงกระพันที่สุดในโลกของอิสราเอลพัง ขณะที่ IDF เอาคืนรัวเลบานอนตอนใต้ จากที่มีการรายงานการโจมตีในฉนวนกาซาได้กลับมามีความรุนแรงอีกครั้ง ภายหลังการเจรจาหยุดยิงสิ้นสุดลง ทั้งยังได้มีการขยายพื้นที่ไปยังดินแดนราฟา ที่ทำให้หลายฝ่ายออกมาคัดค้านอิสราเอลในการเปิดฉากรุกรานพื้นที่ดังกล่าว ล่าสุดข่าววันที่ 24 กุมภาพันธ์ เว็บไซต์ท็อปวอลมีการออกมารายงานถึงสถานการณ์ในฉนวนกาซาว่า สงครามกองโจรยังคงดำเนินต่อไประหว่างขบวนการฮามาสปาเลสไตน์และกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF ซึ่งดำเนินการปฏิบัติการทางทหารในเขตวงล้อมนี้นับตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปี 2566 แม้ว่าจะมีมาตรการและวิธีการที่ใช้อย่างโหดร้ายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน กองทัพอิสราเอลก็ยังไม่สามารถที่จะรับมือกับกองทหารปาเลสไตน์ได้ เมื่อเร็วๆนี้กองทหารของกลุ่มฮามาสกองพลน้อยอิสอัลดินอัลกอซามได้มีการแสดงภาพการซุ่มโจมตีรถถัง Merkava ของอิสราเอลในฉนวนกาซาในย่านอัลเซตุนและนักสู้ชาวปาเลสไตน์ได้มีการใช้กลยุทธ์เดียวกันในพื้นที่อื่น ในคลิปวิดีโอค่ะจะเห็นว่านักรบจากฝ่ายทหารของกลุ่มฮามาสซึ่งทำการซ่อนตัวอย่างระมัดระวังในเขตเมืองและป่าทึบทำการโจมตีอุปกรณ์ทางทหารของอิสราเอลโดยมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนครกหลังจากทำการยิงใส่รถหุ้มเกราะของอิสราเอลพวกมันก็ลุกไหม้แต่ก็ไม่มีการรายงานการบาดเจ็บและการเสียชีวิตในหมู่ลูกเรือรถถังของอิสราเอลการโจมตีเครื่องจักรกลหนักของอิสราเอลดังกล่าวทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อ IDF รถถังและยานพาหนะอื่นๆมีความเสี่ยงสูงต่อนักสู้ชาวปาเลสไตน์ที่มีการติดเครื่องยิงลูกระเบิดกองบัญชาการกองทัพอิสราเอลไม่ต้องการที่จะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนรถถังและรถหุ้มเกราะที่ชาวปาเลสไตน์มีการทำลายระหว่างปฏิบัติการในฉนวนกาซาแต่ควรสังเกตว่า Merkava ได้มีการสูญเสียภาพลักษณ์ของหนึ่งในรถถังที่คงกระพันที่สุดในโลกซึ่งก็สร้างโดยอุตสาหกรรมทางการทหารของอิสราเอลมาเป็นเวลานานก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ท็อปวอลมีการออกมาเปิดเผยว่าวันนี้กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล IDF ได้ทำการโจมตีหลายครั้งต่อสถานที่ทางทหารของขบวนการฮิชบุลลอฮ์หัวรุนแรงในจังหวัดทางตอนใต้ของเลบานอนตามที่ตัวแทนของ IDF กล่าวเป้าหมายทางการทหารของขบวนการเลบานอนถูกโจมตีโดยเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลการบิน IDF ดำเนินการโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ลาบูนทางตอนใต้ของเลบานอนทั้งนี้ยังไม่มีการรายงานผลที่ตามมาสำหรับขบวนการฮิชบุลลอฮ์และกลุ่มหัวรุนแรงชีอะห์เลบานอนเองก็ยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีในครั้งนี้สำหรับสถานการณ์บริเวณชายแดนระหว่างอิสราเอลและเลบานอนนั้นย่ำแย่ลงอย่างมากหลังจากกองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาเพื่อต่อต้านขบวนการฮามาสขบวนการฮิชบุลลอฮ์ก็ประกาศความสามัคคีกับกลุ่มฮามาส อย่างไรก็ตามค่ะกลุ่มหัวรุนแรงเลบานอนไม่เคยเริ่มปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มข้นแต่พวกเขากลับเริ่มที่จะทำการยิงจรวดและปืนครกเข้าไปในดินแดนอิสราเอลเป็นระยะระยะเช่นเดียวกับการโจมตีโดยใช้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับในขณะที่กองทัพอิสราเอลก็มีการตอบสนองต่อกองทัพฮิชบุลเลาะห์ในลักษณะเดียวกันโดยกองทหารนั้นไม่ได้มีการบุกรุกดินแดนที่ควบคุมโดยขบวนการแต่โครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มหัวรุนแรงถูกโจมตีเป็นระยะทั้งทางอากาศโดยเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลและโดยปืนใหญ่ของกองกำลังภาคพื้นดินรวมทั้งยังมีการทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องได้นำไปสู่การพลัดถิ่นของพลเรือนในทางตอนใต้ของเลบานอนและทางตอนเหนือของอิสราเอลแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับฉนวนกาซาก็ตาม